สวัสดีค่ะ พั้นช์วรกาญจน์นะคะ เวลาที่พั้นช์มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆเพลงเนี่ย แฟนๆเพลงก็จะทักพั้นช์ว่าหน้าดูเด็กเหมือนตอนเข้าวงการมาใหม่ๆเลย ซึ่งเราก็ดีใจนะคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยเจอทั้งแสงสีบนเวที แล้วก็รวมไปถึงการนอนดึกแทบจะทุกวันเลย แต่ว่าผิวหน้าของเราก็ไม่โทรมเลยนะคะ เพราะว่าพั้นช์มีตัวช่วยดีๆมากๆที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ Fabio ครีมนมผึ้งรกแกะจากออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพั้นช์ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ใช้มาสักพักแล้วด้วย ก็จะบอกว่ามีส่วนผสมที่เข้มข้นจากธรรมชาตินะคะ มีเอ่อนมผึ้ง แล้วก็รกแกะจากออสเตรเลีย รวมไปถึง คิว เท็น แล้วก็มีน้ำมันตับปลาฉลามด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมความอ่อนเยาว์ไว้ในกระปุกนี้แล้ว ใครที่ตอนนี้กำลังเริ่มมีริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำนะ พันแนะนำตัวนี้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้น อิ่มน้ำ ดูหน้าเด็กด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ สอง เดือน จะบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่า หนึ่ง กระปุกเราสามารถใช้ได้ สอง เดือน เพราะจะให้ดูครีมนะคะ ว่ามีความเข้มข้นขนาดไหน นี่เลยค่ะ เป็นสีครีมอ่อนๆนะคะ สามารถใช้ได้ สอง เดือน จริงๆ คือทาแค่นิดเดียวเนี่ยก็คือทั่วหน้าแล้ว ให้ดูความข้นของครีมนะคะ <laughs> คือครีมเขาข้นมาก คือว่าจะบอกว่าครีมตัวนี้นะคะ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ เพราะว่าเขาผลิตจากออสเตรเลีย แล้วก็นำเข้าจากออสเตรเลียด้วย จะบอกว่าใครได้ไปนี่คือคุ้มค่ามาก ใครที่ขี้เกียจใช้อะไรเยอะๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เหมือนพันเลยที่พันชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสั่งซื้อโดยตรงได้ที่ ไลน์ แอท ฟาบิโอ นะคะ พันแนะนำเลยค่ะ ครีมตัวนี้ใช้ดีจริงๆค่ะ หน้าเด็กไปด้วยกันนะคะ